สวัสดีครับ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญแปลก ชนิด 1 บาท ชนิด 5 บาท ชนิด 10 บาท มาให้ FC ได้รับชมกัน หลายๆคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามา สอบถามทางช่องสมาคม ชาแนล ว่า เหรียญแปลก จริงหรือเปล่าหรือเหรียญมนุษย์ทำขึ้น นะครับทางช่องของเราก็ยืนยันว่าเป็นเหรียญแปลกจริงเหรียญแปลกก็มีจริง นะครับแปลกบางชนิดเขาก็ประกาศรับซื้อ แปลกบางชนิดเขาก็ไม่รับซื้อ นะครับ อย่างช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็บางชนิดก็ไม่ได้รับซื้อเหมือนกันสำหรับเหรียญแปลกแต่บางชนิดช่องสมาคม ชาแนล ก็รับซื้อนะครับ ก็มาดูเหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิด1 บาทขอบซ้อน ของรัชกาลที่10นะครับ ขอบซ้อนสังเกตนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เนื่องจากว่า มันสะท้อนแสง ใช้ตัวช่วยก็ ยังไม่ชัด นะครับ เป็นเหรียญขอบซ้อน ชนิด1 บาท นะครับ ของรัชกาลที่10ปีพ.ศ. 2562นะครับ เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2562จาก1 บาทเราก็มาดู5 บาท ขอบซ้อน เหมือนกัน นะครับ ดูจะชัดเจนนะครับขอบซ้อน ชนิด5 บาทดูชัดเจนกว่า ปีพ.ศ. 2552นะครับเหรียญนี้ ดูครับขอบซ้อน ด้านหน้าด้านหลังก็จะมีขอบซ้อนแบบนี้ มาดูด้านข้างจะมีขอบ 2จะมี2ขอบ นะครับนี่คือ5 บาท5 บาทของร10ก็เหมือนกัน ก็จะมีขอบซ้อน นะครับนี่คือเหรียญแปลก ทางช่องของเรานำมาให้ FC ได้ดู ได้ชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูเหรียญขอบซ้อน ขอบ2ชั้น ชนิด1 บาทและชนิด5 บาท ต่อไปก็เป็นชนิด10 บาท นะครับขอบซ้อนเหมือนกัน เหรียญแปลกนะครับมีจริง เหรียญ10 บาทขอบซ้อน ทำคลิปลงไปก็มี FC ติดต่อมา ราคาคุยกันไม่ลงตัว ก็เลยไม่ได้ขาย นะครับ นี่ก็คือเหรียญ10 บาทก็มี2เหรียญเหมือนกัน ขอบซ้อน เหรียญนี้จะชัดเจนกว่า นะครับขอบซ้อน10 บาท ต่อไปนะครับก็จะเป็น5 บาท แปลก อันนี้ปีพ.ศ. 2544 นะครับ ปีพ.ศ. 2544 ชนิด5 บาท นะครับก็จะเป็นในลักษณะของ สีขาวไม่หุ้มสีทองแดง นะครับ แสงไม่ให้เลยต้องขออภัยนะครับ สีขาวไม่หุ้ม สีทองแดง จะเป็นลักษณะแบบนี้ อีกเหรียญหนึ่ง ปีพ.ศ. 2545 เป็นเหมือนกัน สีขาวไม่หุ้ม สีทองแดงเหมือนกัน วันนี้ไม่ค่อยชัดนะครับเราอาจจะมาทำคลิป เราเปลี่ยนสถานที่มาทำคลิปอาจจะ มีแสง เยอะจนเกินไป นะครับ คลิปก็ ดำเนินการไปเรื่อยๆใกล้จะจบ ก็เลย ต้องทำให้จบเลยนะครับ สำหรับคลิปเหรียญแปลก เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับพบเจอแบบ ใหม่ๆสดๆ ปีพ.ศ. 2547 หลายพันเหรียญ นะครับ ที่พบเจอไอ้ที่ค้นหา นะครับหลังจากที่เจอแบบนี้แล้ว ก็ค้นหาปีพ.ศ.เดียวกัน ปีพ.ศ. 2547 เจอเหรียญนี้แล้วก็ค้นหาดูว่ามันจะมีเยอะไหม นะครับ ค้นหาก็เหรียญ5 บาทเนี่ยผลิตเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะ รุ่นเก่าพระเศียรเล็กเนี่ย โดยเฉพาะปีพ.ศ. 2547 นี่ผลิตเยอะ นะครับ ก็เลยพบเหรียญนี้ก็เลยพบเจอเหรียญนี้ก็เลยต้องลองค้นหา ว่ามันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ผลปรากฏว่า ประมาณ 5,000 หรือหมื่นเหรียญเนี่ย จะพบเจอ เหรียญนี้เหรียญเดียว นะครับ ก็เลยเก็บนำมาทำคลิปให้ FC ได้ชมกันนี่แหละนะครับ ไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อหรอก นะครับ ก็ให้ FC ดู สุดท้ายนะครับก็ 5 บาทรุ่นเก่า ปีพ.ศ. 2543 ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ ทำยังไงก็ไม่ชัดเลย ส่องกล้องก็ไม่ชัดเนี่ยปีพ.ศ. 2543 เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กเช่นกัน แปลกนะครับเหรียญนี้ก็ จัดอยู่ในลำดับที่หนึ่งเลยสำหรับความแปลก เป็นเหรียญสีขาว ทั้งหมด นะครับเหรียญรุ่นเก่า ของ5 บาทเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ขอบ จะเป็นสีทองแดง นะครับ แต่เหรียญนี้ ขอบเป็นสีขาวสีขาวทั้ง ตัวเหรียญ แล้วก็บางด้วย นะครับ ก็เลยเป็นเหรียญแปลกชนิด5 บาทเหมือนกันด้านหลังก็รูปวัดเหมือนกัน นะครับด้านหน้าก็พระเศียรเล็กเหมือนกัน นะครับแต่มาผิดอยู่ที่ด้านขอบ นะครับ ผิดอยู่ที่ด้านขอบ เหรียญหนึ่งจะเป็นขาวล้วน เหรียญหนึ่งจะเป็นขาวแล้วก็ผสม ทองแดง ขอบนะครับ นี่คือเหรียญแปลกที่ทางช่องของเรานำมาให้ FC ได้ ติดตามรับชมกันในคลิปนี้ นะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ